ตอนนี้เราอยู่ที่ River City Bangkok นะครับ มางานนิทรรศการ Crybaby หรือที่เราเรียกว่าเจ้าหนูร้องไห้
ใครอยากจะมีคนร้องไห้เป็นเพื่อน วันนี้จะพาทุกคนมาปล่อยอารมณ์กัน ที่นิทรรศการ Crybaby Everybody/Cries Sometimes by Molly ผลงานเจ้าหนูร้องไห้จากศิลปินคนไทย ในงานมีทั้งหมด 2 โซน โซนแรกอยู่ที่ชั้น 2 โซนเนี้ยฟรี เข้าไปถ่ายรูปกันได้แบบจุกๆ ภายในจะมี Crybaby ในรูปแบบต่างๆ น่ารักตะมุตะมิคุกกี้คุกกี้มากเลย เจ้าหนูร้องไห้ Crybaby เนี่ย เขาได้รับแรงบันดาลใจจากน้ำตา ที่ศิลปินมองว่าการร้องไห้เป็นอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ ดังนั้นเราจะเห็นตุ๊กตา Crybaby ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น The Good One The Broken One The Angry
ชอบสีแดง
ชอบสีชมพู ตอนนี้เราจะไปดูจุดอื่นกัน เพราะว่าจริงๆแล้วในนิทรรศการมันมีให้ดูหลายจุดเลยนะครับ
ที่นี่ก็ยังมี Interactive ที่สามารถสร้างสรรค์น้อง Crybaby ในแบบของเราได้อีกด้วย ลุย
ห้องนี้ก็จะเป็นโทนมืดๆหน่อย คือน้อง Crybaby ในเวอร์ชั่นของ
แม่
แมว ก็คือไม่เห็น Crybaby เลย <laughs>
แค่โซนแรกก็จุใจแล้ว ไปต่อโซนที่ 2 กัน
เดี๋ยวเราติดตามไปข้างล่างกันว่าเราจะทำอะไร ไป
โซนนี้อยู่ที่ชั้น 1 เรียกว่า Insomniac Zone สำหรับใครที่อยากเข้าไปกอดน้อง Crybaby Born ตัวใหญ่ยักษ์ที่กำลังนอนร้องไห้อยู่บนเตียงขนาดใหญ่ ก็สามารถเข้าชมได้ในราคา 450 บาท จะได้ชุดคลุมสีขาวสำหรับเข้าชม พร้อมเข็มกลัดที่ระลึกกลับบ้านไปด้วย
เราต้องใส่ชุดคลุมก่อนที่จะเข้า
ไปดูเจ้าหนู Crybaby กัน
ด้านในคือนุ่มนิ่มมาก แต่ว่าไปการร้องไห้ก็ช่วยระบายความอัดอั้นเหมือนกันนะสักวันเราต้องผ่านมันไปได้
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องนะ
ใครจะมา มาก่อน 30 กันยานี้นะ ที่ River City Bangkok ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม เพราะที่นี่จะไม่ปล่อยให้เธอร้องไห้เพียงลำพัง
เย่ สนุกมาก มีความสุขมากสุดๆไปละ
ใครที่ชอบงานศิลปะนะครับ ลองมาดูถึงวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ
กันยายน
กับนิทรรศการ Cry Baby เจ้าหนูร้องไห้วันนี้พวกเราไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ขายเบบี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
เย้
เย้ บาย